สาธุมันหมานเด้อมื้อนี่เทิงบนเทิงล่างเทิงสามตัวนะแม่
นี่แม่แม่เจ้าสิไปไสเดี๋ยวนี้คือแต่งตัวดีแท้
อย่าปากจะเว้าแห้งลูกหลามื้อนี่เลขออกดิ
ปาดคือแน่นอนแท้ว่ะ
เขาบ่ให้ทวง แล้วตัวสิไปไสล่ะลูก
คือบ่ม่วนลังเทื่อเนาะแม่นอีหยังเขาฝันก็ว่า
หือ มื้อนี่มันมื้อสำคัญเด้เลขสิออกนี่แม่ถือเคล็ดตัว
เครียดอีหยังเจ้าบาดที่นี่
เงินในบ่ให้ออกเอาแต่เงินนอกเขาอย่างเดียวแต่งโตก็ต้องให้มันมีราศีให้มันถูกโฉลกตรงมือห้ามสูนห้ามด่าคำเว้าคำจานี่ก็ต้องเว้าม่วนๆ
โอ้ <laughs> ว่าสมอแต่งตัวปานนางรำเนาะยายเจ้าก็ได้
เฮ้ยก็จะแม่นเว้าไปเนาะสรุปแล้วจ่ายให้แม่ก่อนเด้อล่ะเด้อลูกหลาคำแพง
เฮ้ยถือเคล็ดอีหยังบุเลขสิออกยามใดเห็นเจ้าแต่งตัวจังซี่ล่ะเคยถือจักเที่ยอยู่บ่
โอ๊ยบอกปอบนี่แหมโอ้ลืม สาธุเด้อผู้ขาบ่ได้ตั้งใจลวงปากลวงคำโศกลาบเอ้ยอย่าฝ่าแล่นหนีผู้ขาเด้อ
แม่นหยังน้อเทิงด่าเทิงไหว
ไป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 ก่อนบักลาไปไปคำแพงลูกแม่จะฝ่ามาขัดลาบขัดก้อยแม่ถอ
เออเอาสั่นข่อยบ่กวนเจ้าละละหนีก็ดอกเออเมียข้าเจ้าบ่ถือเลขมือแลงนี่ให้ข่อยไปเซ็นเอากินร้านยายลัดก่อนบ่
เออเอามาโหลด คันกูบ่ถึกเลข
แม่น
โอ้ยบักผีกัดกระมับมึง โอ้ยไปหมดแล้วเนาะโศกลาบกูเนาะ
ยายบ่าย 3:30ดิเจ้าเว้าดีๆดิตัดสินชะตาเจ้าช่วงนั้นเด้เว้าม่วนๆเว้ากับลูกนะ
เออแม่นอยู่ดอกลูกบักผีกัดกระมับมึงเอ้ย บักลาเฝ้านี้ไปไกลๆไปลูกไป มันสิคัดลาบแม่ลูกบ่ได้ถือฝ่ามือดนละเนาะลูกเนาะ ถือว่าถือกระเซ็ดมาโหลดลูกเอ้ย
เออเว้าม่วนๆจังซี่ได้แม่เว้ย
กูสิตีนตำไปนี่ซะบ่หือ